สวัสดีค่ะ ลูกว่านะคะนิสสันชอยละวันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่กันที่โชว์รูมนะคะ วันนี้ลูกว่ามีส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ เป็นรุ่นสี่ประตูยกสูง รุ่น อี แอล Gear Auto นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่บอกได้เลยว่าจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดถึง สองแสน บาทนะคะ วันนี้ส่งมอบรถให้กับคุณพิสิทธิ์นะคะ จันทเสนาลูกค้านะคะมาจากที่เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เดินทางมารับรถด้วยตัวเองที่นี่เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นคันที่บอกได้เลยว่ามีส่วนลดมากเป็นประวัติการถึง สองแสน บาทนะคะ ซึ่งออปชั่นของเขาก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับราคามากเลยนะคะ คุณพิสิทธิ์นะคะ ดูลูกว่าจากช่องทางของ YouTube นะคะ แล้วก็สนใจในรุ่นของตัว Black Edition แต่พอคุยรายละเอียดแล้วเนี่ยคุณลูกค้าสนใจเป็นสี่ประตูว่าก็เลยเสนอคันนี้ ซึ่งบอกเลยว่าลูกค้าก็ชอบคันนี้มากๆนะคะ วันนี้เริ่มงานยามดีส่งมอบรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดไฟแนนซ์ของไทยพาณิชย์วันเดียวรู้ผลนะคะ เราบริการถึงที่นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าส่งรถถึงบ้านเหมือนกัน แต่วันนี้ลูกค้าเขาอยากมาเจอลูกค้าที่นี่ก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้เราส่งมอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ทักมาคุยโปรโมชั่นดีๆกับลูกว่าได้นะคะ ทั้งแคปสี่ประตูโปรโมชั่นเราร้อนแรงมากที่นิสสันชอยระวัน วันนี้ลูกว่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ